Growth hormone คือฮอร์โมนชะลอความแก่ สิ่งที่สำคัญคือ growth hormone นี้เนี่ยจะหลั่งออกมาซ่อมตัวเราเฉพาะเวลาที่เราหลับ วงเล็บลึกเท่านั้น หลับลึกถึงจะมีฮอร์โมน growth hormone ออกมา ในเชิงทฤษฎีฮอร์โมนตัวนี้จะหลั่งออกมาในช่วงเวลาเที่ยงคืนจนถึงตีหนึ่งครึ่งของแต่ละวันแค่นี้ growth hormone ช่วยอะไรบ้าง ถ้าเมื่อไหร่มี growth hormone เยอะเราจะแข็งแรง ถ้า growth hormone น้อยเราจะแก่เร็ว เช่น ผมหงอก ผิวเหี่ยว แก่ลง กระดูกพรุน หน้าไม่ดี ร่างกายไม่ดี ตัวเตี้ยลง ร่างกายเสื่อมลง นี่คือสิ่งที่เรียกว่า growth hormone พอเรารู้แล้วว่าเขามีประโยชน์ เราต้องอยากได้เขาเยอะๆ เพราะฉะนั้นแล้วมนุษย์เราเวลาเราหลับเนี่ยเขาเรียกว่าหลับตื้น นะครับ การหลับตื้นคือหลับแล้วยังฝันอยู่ หลับแล้วยังรู้สึกว่ายังกระดุกกระดิกยังลุกเดินยังได้ยินเสียง หลับลึกนี่ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นหลังจากหลับไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราอยากจะได้ growth hormone เนี่ยคนอันดับที่ 1 กลุ่มไหนที่ไม่ได้ growth hormone เลยคือยิ่งอยู่ยิ่งแก่ คือพวกหลับเกินตีหนึ่งนะอะไรก็ตามเกินเที่ยงคืนนี่ก็ไม่ทันแล้ว เกินตีหนึ่งนี่ไม่ต้องพูดถึงคือได้แค่หลับอย่างเดียว แต่ไม่ได้ฮอร์โมนซ่อมแซมความแก่ การหลับที่ถูกต้องคือต้องหลับ4 ทุ่มนะเราหลับ4 ทุ่มเผื่อเราดิ้นไปดิ้นมากว่าเราจะหลับลึก กว่าเราจะเข้าสู่ช่วงหลับประมาณ5 ทุ่ม5 ทุ่มครึ่งเที่ยงคืนฮอร์โมนหลั่งออกมาพอดี พอประมาณตีหนึ่งครึ่งหมดเราได้รับเต็มๆนี่คือกฎข้อที่1คือต้องนอนให้ถูกต้องคือ4 ทุ่ม สวยที่สุด5 ทุ่มอย่างช้า เที่ยงคืนนี่ได้แล้วแต่ได้ครึ่งเดียว นี่คือข้อที่1ของการหลับลึกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกฎข้อที่1ข้อที่2มีอะไรทำลาย growth hormone บ้างเวลาเขาจะหลับ บางคนหลับ4 ทุ่มทุกวัน ตื่นมาตอนเช้าแต่ก็ไม่ fresh หรือว่ารู้สึกไม่กระปรี้กระเปร่าเท่าที่ควรเพราะอะไร มีศัตรูอีกหนึ่งตัวที่สำคัญที่ช่วยทำลาย growth hormone ตัวนี้ นั่นก็คือน้ำตาล เพราะฉะนั้นบางคนวันนี้เราจะนอนเร็ว4 ทุ่ม ตอน2 ทุ่ม3 ทุ่มดันเผลอไปกินมาม่าไปกินแป้ง กินไอติม กินอะไรก็ตามที่เป็นน้ำตาลเยอะๆหลายๆคนบอกก่อนนอนต้องกินน้ำตาลนิดหน่อยถึงจะรู้สึกหลับสบายแน่นอน เวลาน้ำตาลขึ้นสูงในเลือดเนี่ยเราจะง่วงนะครับเขาถึงบอกหนังท้องตึงหนังตาหย่อนถูกต้อง แต่คนส่วนใหญ่แน่นอนมีไม่กี่อย่างหรอกหยิบเค้กมากินบ้าง หยิบไอติมมากินบ้าง หยิบผลไม้มากินบ้าง พอเรากินอย่างนี้เนี่ยน้ำตาลก็สูงขึ้น น้ำตาลคือตัวทำลาย growth hormone ที่หมอบอก แทนที่คืนนี้เราหลับเร็วแล้วเราจะได้ฮอร์โมนทุกอย่างเยอะ เดาดันกลายเป็นฮอร์โมนก็หลั่งนะ แต่น้ำตาลก็มาทำลายเข้าไปแทน นี่คือสิ่งสำคัญที่เล่าให้ฟังว่าการจะมีชีวิตในการนอนที่มีคุณภาพนี้ ไม่ใช่สิ่งที่ทำยาก แต่ก็ต้องมีเทคนิคเล็กน้อยนะครับงั้นสรุปในอาทิตย์นี้เป็นการคุยเรื่องการนอนว่า หลายส่วนในการมีการนอนแบบมีคุณภาพที่ดีคือ 1. นอนหลับให้เร็วซะหน่อย 2. อย่ากินน้ำตาลเยอะโดยเฉพาะหลัง6โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ 3 อาจจะนั่งสมาธิสวดมนต์บ้างในการพักผ่อนจิตใจให้คลายลงเพื่อให้ร่างกายเราคูลดาวน์เหมือนเราออกกำลังกายเนาะนะครับ 4 อาจจะเพิ่มเติมการออกกำลังกายบ้างในช่วงเช้าๆเพื่อให้ร่างกายได้ใช้พลังงานไปเยอะๆตอนกลางคืนจะได้เหนื่อยหน่อยทำได้ทั้ง 4 อย่างนี้เนี่ยรับรองเลยว่าเราลองสังเกตดูว่าเราจะมีคุณภาพการนอนที่ดีขึ้น